นครนายก จัดกิจกรรม ส่งธรรมสู่ใจ เพื่อไทยทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 18 ธันวาคม 2566 ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอด พิการซ้ำซ้อน นครนายก ตำบลป่าขะ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก นายสุภกิณห์ แวงชิน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานเปิดกิจกรรม ส่งธรรมสู่ใจเพื่อไทยทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2566 โดยภายในกิจกรรมมีพี่เลี้ยงช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น บ้านรื่นสุข ดูแลผู้พิการตาบอดและพิการซ้ำซ้อน พิการซ้ำซ้อนคือมีความพิการมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป เช่น ตาบอดร่วมด้วยหูหนวก ผู้พิการส่วนใหญ่มีข้อจำกัดทางการเรียนรู้อายุตั้งแต่ 19 ปีขึ้นไป โดยเมื่อมาอยู่ที่บ้านรื่นสุขแล้ว บ้านรื่นสุขจัดการพัฒนาผู้พิการออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่คือ 1. กลุ่มกายภาพ ผู้พิการในส่วนนี้จะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันได้เลย เช่น ตาบอด เดินไม่ได้ หูหนวก ไม่สามารถสื่อสารได้ เจ้าหน้าที่จะพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ พาผู้พิการทำกายภาพออกกำลังกาย เพื่อฟื้นฟูส่วนต่างๆในร่างกาย 2. กลุ่มฝึกทักษะการใช้ชีวิต ผู้พิการในกลุ่มนี้จะเน้นฝึกกิจวัตรประจำวัน เช่น การเข้าห้องน้ำ การรับประทานอาหาร โดยเน้นให้ผู้พิการช่วยเหลือตนเองให้ได้มากที่สุด 3. กลุ่มอาชีวบำบัด เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้พิการตระหนักถึงการมีคุณค่าในการใช้ชีวิต และลดพฤติกรรมทำร้ายร่างกายตนเอง เช่น ผู้พิการที่ชอบดึงผมตนเอง ก็เปลี่ยนมาเป็นการดึงขอบผ้ามัดย้อมแทน โดยแบ่งอาชีพเป็น 3 กลุ่มใหญ่คือ งานลูกปัด งานห้องผ้ามัดย้อม งานเกษตรกิจกรรม ส่งธรรมสู่ใจ เพื่อไทยทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เนื่องในโอกาสคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกจัดขึ้น โดยมีพิธีสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนา และเจริญสมาธิ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ พร้อมจตุปัจจัยและเครื่องไทยธรรม และเลี้ยงอาหารกลางวันแด่ผู้พิการ ก่อนเยี่ยมชมกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาการของศูนย์ และชมการสาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารศูนย์ คณะกรรมการให้การต้อนรับค่ะ สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน